สรยุทธ สุทัศนจินดาโพสต์จิรายุโฆษกกลาโหมแจงคลิปดราม่าพิกพลอย PR กองทัพไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อแต่เป็นการอธิบายแต่ละกองทัพทำงานอย่างไร บอกทุกหน่วยงานกระทรวงล้วนทำ PR หากทำออกมาบวกเพื่อเป็นประโยชน์ เมื่อวันที่ 19 มกราคมนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกกระทรวงกลาโหมฝ่ายการเมืองให้สัมภาษณ์กรณี YouTube ช่องพิกพลอย ของนางสาวพลอยไพลินตั้งประภาพรซึ่งปล่อย EP ล่าสุดชื่อทหารมีไว้ทำไม episode ที่ 1 ตอนลองใช้ชีวิตเป็นทหารชายแดนเหนือ 3 วัน 2 คืนไทยเมียนมาเมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมาจนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากโลกโซเชียลว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดของกองทัพหรือกระทรวงกลาโหมปกติเราจะมีการเรียกงานลักษณะนี้ว่า I.O. บางครั้งผู้ที่มาทำคลิปในลักษณะนี้ก็ต้องการมาเรียนรู้การดำรงชีพต่างๆซึ่งหลายปีที่ผ่านมาก็มีอย่างต่อเนื่องอาทิเช่นหน่วยซีลของกองทัพเรือนักจู่โจมใต้น้ำหรือเรื่องอากาศยานของกองทัพอากาศซึ่งถือเป็นเรื่องปกติไม่ได้เป็นโฆษณาชวนเชื่อทั้งนี้ตนมองว่าเป็นลักษณะของการอธิบายว่าแต่ละกองทัพทำงานอย่างไร เมื่อถามถึงกรณีที่มีบางเพจซึ่งมองว่า I.O. นำไปแชร์ต่อแล้วโยงเป็นประเด็นการเมืองนั้นนายจิรายุกล่าวว่าในโลกโซเชียลมีทั้งคนที่เป็นตัวจริงและตัวปลอมเชื่อว่าไปตอบตรงนั้นไม่ได้ตนเคยอยู่ฝ่ายการเมืองก็เคยถูกผู้ใช้อวตารแชร์โพสต์ฉะนั้นเป็นเรื่องของสังคมที่มีคนชอบและไม่ชอบแต่ทั้งนั้นหากคนที่แสดงความคิดเห็นไม่ใช่คนจริงๆตนคิดว่าก็ไม่เป็นธรรมเพราะเขาไปทำเรื่องราวเพื่อนำเสนอกับประชาชนให้ได้ทราบเมื่อถามว่ากังวลหรือไม่กับกรณีของนายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณสสฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลในฐานะโฆษกกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรที่ระบุว่ามีการรวบรวมข้อมูลที่กองทัพใช้งบจ้างยูทูบเบอร์มาทำคลิปประชาสัมพันธ์กองทัพนายจิรายุกล่าวว่าเป็นการใช้เงินงบประมาณในการประชาสัมพันธ์ ไม่จำเป็นต้องใช้อินฟลูเอนเซอร์หรือยูทูบเบอร์เชื่อว่าหลายหน่วยงานและหลายกระทรวงก็มีการทำประชาสัมพันธ์ปกติขึ้นอยู่กับรูปแบบบางหน่วยงานไม่จำเป็นต้องใช้อินฟลูเอนเซอร์ทำเลยด้วยซ้ำแต่อาจใช้เป็นแบบอินโฟกราฟิกหากทำออกมาแล้วเป็นผลบวกก็ถือเป็นประโยชน์